ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Channel คนมีกะตังค์นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอยู่กับธนบัตรสะสมของผมนะครับ ซึ่งธนบัตรฉบับนี้ก็เป็นธนบัตรคลาสสิกนะฮะ เมื่อ โอ้โห กี่ปีที่แล้วอะประมาณ หกสิบแปดสิบ ปีที่แล้วนะครับ ถือว่านานมากๆเลยนะฮะ กับธนบัตรของสหภาพอินโดจีนนะครับ สหภาพอินโดจีนเนี่ยก็เป็นอาณานิคมนะฮะ ของจักรวรรดิฝรั่งเศสที่เข้ามายึด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ หรือว่าโซนอาเซียนบ้านเราในปัจจุบันนะครับ ประเทศที่โดนไปก็คือลาว กัมพูชา แล้วก็เวียดนาม นะฮะ แล้วก็ก่อตั้งเป็นสหภาพอินโดจีนของฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ก่อนที่จะให้เอกราชคืนแก่ทั้งสามประเทศนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะ อ่า เดี๋ยวไปดูรายละเอียดทั่วไปของธนบัตรใบนี้กันหน่อยละกันนะครับ ธนบัตรใบนี้ก็ออกใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ในราคา สิบ เซนต์ เป็นหน่วยเงินรองของหน่วยเงินเพียสเตอร์นะฮะ วัสดุก็เป็นตัวกระดาษนะครับ นี่ สมัยก่อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระดาษนะครับ กับธนบัตร ธนบัตรใบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเล็กมากนะฮะ ตอนแรกซื้อมาเนี่ยคิดว่าใบมันใหญ่ไง เห็นในรูปคือสวยมากนะ เราคิดว่าแบบใบใหญ่เลยนะครับ ที่ไหนได้โอ้โห ซื้อมาโคตรเล็กนะฮะ เล็กมาก แต่ว่าลวดลายสวยนะครับ ก็ยอมกันไป ธนบัตรใบนี้ก็เลิกใช้แล้วนะครับ นะฮะ หลังจากที่ฝรั่งเศสให้เอกราชแก่ทั้งสามประเทศคืนไปนะครับ อินโดจีนของฝรั่งเศสก็จบกันไป ก็เลิกใช้ไปกับธนบัตรใบนี้นะครับ ก็เป็นธนบัตร ตำนานอีกใบหนึ่งนะครับ ส่วนดีเทลด้านหน้านะครับของตัว ธนบัตรใบนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง สีของตัวธนบัตรจะออกสีแบบ แดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับนะฮะกับตัวธนบัตรนะทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย นะฮะรูปด้านหน้านะครับ ด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นรูปของนางอัปสรนะครับ นางบนสวรรค์นะฮะที่กำลังร่ายรำอยู่ด้านขวาตรงนี้นะนี่ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นงานแกะสลักฝาผนัง นะครับของ นางอัปสรเช่นกันนี่เป็นสองคนอยู่ใน ฝาผนังตรงนี้นะฮะ background ด้านหลังนะครับก็จะเป็นนครวัดนะครับของประเทศกัมพูชา นี่เห็นไหมนี่ มองไกลๆก็จะเห็นเงาๆเห็นชัดเลยนะครับ ก็ธนบัตรนะฮะใบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกล่าวถึงวัฒนธรรมของคนกัมพูชานะครับ อืมสัดส่วนใหญ่ในอินโดจีนนะ เนี่ยประมาณนี้นะฮะ ไปดูตัวหนังสือมั่งครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะในตัวธนบัตรตัวหนังสือเนี่ยตัวนี้ด้านบนนะครับเป็น ภาษาฝรั่งเศสนะฮะเป็นเขียนว่ารัฐบาลทั่วไปของอินโดจีนนะครับก็เป็น ผู้ที่ออกธนบัตรใบนี้แหละออกมานะครับ รัฐบาลของอินโดจีนนะนะ แล้วก็ตรงกลางใหญ่ๆเลยก็จะเขียนเป็นการบอกราคานะครับ ก็คือ สิบ เซนตรงนี้นะฮะ ด้านล่างตรงนี้ลงมาหน่อยก็จะเป็นการเขียน บอกถึงการใช้ธนบัตรนะครับ ก็คือผู้ถือครองธนบัตรสามารถใช้จ่ายซื้อขายได้ อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็น number นะครับ เป็น serial number ของตัวธนบัตรใบนี้ แล้วก็เป็นชุดบล็อกนะครับของการพิมพ์ธนบัตร ส่วนด้านซ้ายล่างกับขวาล่างตรงนี้ก็จะเป็นลายเซ็นนะครับของ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการออกใช้งานธนบัตร อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะกับด้านหน้า ตัวธนบัตร ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของธนบัตรกันแล้วกันนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะ ด้านหลังของธนบัตรนะครับก็จะเป็นรูปเนี่ยเป็นผู้คนนะครับเต็มไปหมดเลย ก็จะเป็นความเป็นอยู่ วัฒนธรรมอะไรเงี้ยนะฮะของชาวอินโดจีนเนี่ยก็คือพวกลาวเขมรเวียดนามแล้วก็จีนด้วยที่อยู่กันในเนี้ยนะครับ อยู่กันเป็นชาวอินโดจีนในตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปช้างนะครับ ช้างเอเชียตรงนี้มีควานช้างอยู่ด้านบนเห็นไหม นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นคนนั่งน่าจะเป็นขายของนะฮะดูจากทรงละแบกของอะไรกันก็ว่ากันไป นะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะครับ เป็นวัด แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเป็นวัดอะไร แล้วก็มีเป็นต้นมะพร้าวต้นตาลอยู่ด้านหลังนะครับ ปะปายเต็มไปหมด ตรงนี้นะ ส่วนตัวฟอนต์นะครับต่างๆก็จะเป็นการบอกราคานะครับ นี่บอกไป สิบ เซนตรงนี้ แล้วก็เป็นภาษาของแต่ละประเทศเลยนะครับ ลาว เขมร เวียดนาม แล้วก็จีน มีทุกภาษาเลยนะ นี่เห็นไหมเป็นการบอกราคานะครับตรงนี้นะฮะ ธนบัตรใบนี้ไม่มีลายน้ำนะครับ ส่วนเรื่องของเทคโนโลยีการป้องกันการปลอมแปลงธนบัตรเนี่ย น่าจะเป็นพวกพวกเลข serial number เลขอ่าเป็นตัวบล็อกของธนบัตรฉบับนี้แหละ ที่อยู่ด้านหน้าตรงเนี้ย ผมว่าอาจจะเป็นตรงนี้แหละที่เป็นการตรวจสอบการป้องกันการปลอมแปลงนะครับ แต่ธนบัตรสมัยก่อนเนี่ยยังไงการปลอมแปลงเนี่ยคือว่ามันเกลื่อนมากๆนะครับ อืม มันเยอะจริงๆ แล้วก็ธนบัตรฉบับเนี้ยอยู่ในยุคเขาเรียกว่าแทบจะแรกๆของธนบัตรที่ถูกออกใช้งานซะด้วยซ้ำ นะครับ ธนบัตรใบนี้นะฮะผมได้มาในราคา สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย นะครับที่ซื้อมานะฮะอยู่ในสภาพ เอ ยู ราคาถามว่าแพงไหมผมว่าก็แพงนะสำหรับมือใหม่อย่างผมด้วยก็แพงเหมือนกันนะครับ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย แต่เห็นในตอนแรกที่ซื้อก็คิดอย่างที่บอกไปก็คิดว่ามันใหญ่ก็เลยซื้อที่ไหนได้ใบโคตรเล็กนะ ว่าจะเอามาโชว์มาตั้งโชว์มาอะไรหน่อยไม่ได้เลยนะฮะเล็กจัดกลัวมันหายนะฮะก็ประมาณนี้นะครับกับธนบัตรของสหภาพอินโดจีนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับ ธนบัตรคลาสสิกฉบับนี้นะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะก็ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับมีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดนะก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับคลิปนี้นะฮะก็ต้องจบกันไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับพบกันใหม่ธนบัตรใบหน้าฉบับหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ